กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้มาพบกับผมเดิมนะครับผมวันนี้เป็นคลิปคุยก่อนเกมนะครับเมนยูพบกับเรอัลโซเซียดัดนะครับผมก็มาดูความพร้อมฝั่งเมนยูกันนะครับตัวเจ็บก็จะมีวารานครับที่เจ็บเนาะแล้วก็ลีเดเลิฟเนี่ยนะครับเนาะคือถ้าดูจากใน WhoScored เนี่ยนะครับคือลีเดเลิฟสถานะคือเอานะครับก็คือตอนนี้ไม่ได้ลงแน่ๆนะครับซึ่งอ่า reason นะครับผมก็คืออาการเนี่ยก็คืออาการป่วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าดูจาก WhoScored นะครับเอาทีเดเลิฟก็คือยังป่วยไม่หายจากนัดที่แล้วนะครับก็อ่านัดนี้ก็ยังลงไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีแอนโทนีนะครับผมที่อ่านัดนี้ก็ยังเช็คฟิตนะครับ เนาะอ่า WhoScored ไม่ได้พูดถึงมาร์ซิยาวนะครับซึ่งผมไปดูมาเนี่ยมาร์ซิยาวกลับมาซ้อมได้แล้วน่าจะหายเจ็บแล้วนะครับก็อ่านัดนี้จะได้ลงไหมก็ต้องดูอีกทีนะครับมาดูสิบเอ็ดผู้เล่นจริงคาดการณ์จาก WhoScored นะครับผมประตูเป็นเดวิดคานะแบ็กซ้ายเป็นมาลาเซียแบ็กขวาเป็นดาโลกองหลังเป็นมาร์ติเนสคู่กับแม็กไวร์นะครับกองกลางเป็นคาเซมิโร่คู่กับอีกเซนนะครับปีกซ้ายกานาโชปีกขวาแรชฟอร์ดเพเปเกอร์เป็นบรูโน่นะครับหน้าเป้าเป็นโรนัลโดนะครับคาดการณ์จาก WhoScored ประมาณนี้ นะครับก็ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ควรจะ rotation หรอกเพราะว่าตอนนี้มันสำคัญนะครับใช่เมนยูต้องชนะสองลูกนะครับเนาะเมนยูถึงจะเป็นแชมป์แชมป์กลุ่มนะครับเนาะก็เออผมคิดว่าควรจะใส่เต็มไปก่อนนะครับเนาะแล้วก็บรูโน่นี่นัดหน้าในพรีเมียร์ลีกก็จะโดนแบนเนาะฉะนั้นนัดนี้ก็แบบว่าเออต้องใส่เต็มอะต้องเอาลงนะครับ เนาะเนาะแล้วก็นั่นแหละเออนะครับ มันนัดที่สำคัญนะครับซึ่ง ผมว่าเมนยูน่าจะชนะได้นะเพราะว่า เยดูอย่างนัดแรกเนี่ยนะครับตอนที่เมนยูเจอเรอัลโซเซียดาดเนี่ยเรอัลโซเซียดาดไม่ได้ ไม่ได้ดีกว่าเมนยูหรอกนะที่เมนยูแพ้เพราะว่าไปโดนจุดโทษที่มันไม่ยุติธรรมนะครับเนาะจังหวะนั้นเนาะแต่ว่าแต่เมนยูก็คือเมนยูก็ไม่ได้ชนะนั้นๆได้หรอกนะครับเมนยูนั้นๆก็เล่นไม่ดีจริงนะครับเรอัลโซเซียดาดก็รับรับดีนะครับเนาะแต่เรอัลโซเซียดาดเนี่ยเกมรุกทำอะไรเมนยูไม่ได้หรอกนะครับเนาะเอาเป็นว่านั้นๆนะถ้าเมนยูไม่โดนจุดโทษคือถ้าถ้ากรรมการยุติธรรมถ้าแบบจะบอกว่ายุติธรรมก็ไม่ได้ถ้ากรรมการไม่ผิดพลาดนะครับถ้าแบบว่าเออนะครับถ้าแบบการตัดสินมันยุติธรรมก็เมนยูก็คงเสมอนั้นๆนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นมานัดนี้เนี่ยเนาะก็เออ ผมว่าเมนยูชนะได้นะครับด้วยฟอร์มของเมนยูที่ดีกว่าตอนนั้นแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังมั่นใจมากๆนะครับเมนยูไม่แพ้ใครมาแปดนัดติดนะครับก็นั่นแหละผมว่าชนะได้นะครับชนะแบบ สองศูนย์ ด้วยนะครับชนะแบบว่าเออชนะ สองศูนย์ ก็ชนะได้นะครับใช่แล้วยิ่งเรอัลโซเซียดาดตอนเนี้ยนะครับเนาะตัวเจ็บเยอะมากๆนะครับตัวเจ็บแบบว่าโอ้โหนะครับโมโมโชอุมาซาดิกนะครับอเล็กซานเดอร์ชอลอตนะครับมีอันเดอร์บาเรนเนเนเซียนะครับผมเนาะนะครับมีมิเกลโอยาซาบาลนะครับมีอเล็กโซล่ามาติน มาเควเลนส์นะครับผมแล้วก็ ไอเฮนมูนอสมูนยอสประมาณนั้นนะครับเนาะ คือเจ็บเยอะมากผมก็ไม่รู้ใครเป็นตัวหลักบ้างนะแต่โอยาซาบาลเนี่ยเออตัวหลักแน่ๆนะครับเนาะก็อ่าคือตัวเจ็บเยอะนะครับก็ ฉะนั้นผมว่าเมนยูวันเนี้ย อาจจะไม่ง่ายแต่ว่าชนะได้นะครับชนะ สองศูนย์ ได้ไปแชมป์กลุ่มได้ครับผมประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมเออลืมบอกว่าอ่าผมทำก่อนเกมล่วงหน้าหนึ่งวันเนาะนะครับเกมนี้จะเตะในวันคืนวันพฤหัสนะครับเนาะเที่ยงคืนสี่สิบห้าแล้วก็พอดีพรุ่งนี้ไม่ว่างนะครับผมก็ขออนุญาตทำก่อนหนึ่งวันแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็กดแชร์กันเยอะนะครับฝากไว้เหมือนเดิมนะครับผม Global Profession บริษัทจัดทัวร์ท่องเที่ยวจากโรงสำราญทีวีทั้งในและต่างประเทศสนใจกดลิงก์ใน description นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ